ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่จะมาเล่าให้ฟังเรื่อง เพาะเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทานะครับผม และนางฟ้าภูฐานนะครับ ก็เป็น อีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะ ผมก็เริ่มเริ่มทำได้ สี่เดือนแล้วครับผม ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ การสร้างโรงเรือนการลด การหาตลาดนะครับผม ก็เราค่อยๆทำขึ้นมาก็จะมีช่องทางไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีญาติพี่น้องช่วยมั่ง ไปหาเองมั่งนะครับผม ก็ลังครั้งแรกก็ลงไป หนึ่งพัน ก้อนครับ นางฟ้าภูฐานก็ไปซื้อเข้ามา สั่งเข้ามาก็ ก้อนละเจ็ดบาท แล้วก็มาลองเปิดดอก ตอนนี้ก็ได้ประมาณเกือบสี่เดือนแล้ว คิดรวมๆแล้วก็น่าจะ ได้ร้อย เจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบโลนะครับผม แล้วเราชั่งแบบเราขายแล้วก็ ทำแพ็คครึ่งโลมั่งถุงละโลมั่งแล้วก็เกินไปนิดๆอะไรเนี่ย กลัวไม่พอนะ แต่ถ้าเรามาคิดทีหลังว่า เราเกินไปถุงละครึ่งขีดเนี่ย ถุงละครึ่งโลเกินไปครึ่งขีด ค่อนขีดเนี่ย โลนึงก็ได้ขีดหนึ่ง ร้อยโลก็เท่ากับเรา เสียไป สิบโลนะครับผม ก็เลยตอนนั้นขายตามหมู่บ้านก็ ราคาเจ็ดสิบบาทก็พอได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราขายส่งหรือขาย ลดลงมาเราก็ ชั่งให้พอดีหรือเกินไปนิดนิดหน่อยไม่ต้องเกินมากเหมือน ที่ผ่านมาก็ ถัวๆเฉลี่ยกันไปก็พอได้นะครับ ตอนนี้ก็ลงไปประมาณ สามพันห้าร้อย ก้อนแล้ว ข้างหลังนี่ก็เป็นนางรมเทานะครับผม ก็ไอ้พันก้อนแรกนั้นก็ ซาแล้ว อีก สักพักก็จะโล แต่เอาไว้เก็บพันละโลครึ่งโลไปก่อนนะครับ ถ้าเขาหยุดแบบ ไม่ออกก็จะไปกรีดหน้าก้อนนะครับผม ก็ทำเห็ด ก็อยู่ที่เราดูแลรักษาด้วยนะ เกี่ยวกับโรงเรือนความชื้นอะไรพวกนี้ แล้วก็เรื่องการขาย ก็หลายๆอย่างปนกันนะครับ แต่สำหรับผมก็ พอได้อยู่นะครับผม แต่มันก็กำไรมันก็ได้เยอะ แต่ก็พอได้นะครับ อย่างพันก้อนแรกนี้ ร้อยกว่าโลนี่ถ้าคิดคิดตัวละหกสิบก็ พอมีกำไรอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ลงมาทีหลังนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวเห็ดมันก็จะออกมาเป็นชนิด แล้วก็ความชื้นมันก็จะโดนอากาศภายนอกดึงไป ความชื้นมันก็จะน้อยนะครับ เห็ดมันออกไปเต็มที่นะครับ ก็กำลังหาวิธีแก้ไขกันไปนะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าให้ฟัง ประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็น ข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะ ทำเห็ด หรือ เปิดดอกเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรม ขายนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ